เอาเราพพูดถึงแนวทางนะครับวันนี้นะจะได้มีรัฐบาลด้วยนะส่วนไกลวันเดี๋ยวมันมีทอกสออมสินค่อยว่ากันเอาอรัฐบาลก่อนนะครับอ่ะพิมพ์ห,าห้านอยลาวนะครับห,าห้านอยของวันนี้นะครับเม็ดเดียวที่3 7มเสนะครับ6กสนะครับลาสามเจ็ดสาม นะวิ่งรุด3นะครับตั้งแต่พิเศษปกติ VIP นะตามสูตรของมันมันก็จะเป็น VIP และปกติแต่ถ้าวีพิเศษมันมา3ตัวได้พี่น้องเหมือนคราวก่อนเนาะที่อาจารย์ให้นะมาตรงตรงสตัวนึงเป็นอาจจะเป็นพิเศษแล้วมันก็จะไปออก VIP อีกครั้งหรือบางทีมันก็จะออกผลเดียวกัน2หน่อยตลอด สำหรับคนที่อยู่ในห้องเดวทางก็จะเห็นตัวเดียวนะที่ให้เม็ดเดียวอย่างนี้นะครับคือตัวเน้นนะที่37.73นะครับเห็นน็อกทันต่อไปลานะครับไปเร็วนิดนึงเพราะ,ะจะได้เข้าสู่รัฐบาลกันนะครับลาววันนี้นะครับประจำวันพุธนะครับวันพุทธที่12 พี่น้องหูบเพอไปเหตุไหวตะวันหวยออกวัดจันทร์พอเขาเดือนมาวัดผุดได้ตัวเดียวกันกับฮานอยนะครับเน้นที่สามเจ็ดเจ็ดสามคือกันออปเดกมากนะวิ่งรูดสามนะครับเน้นที่สามเจ็ดเจ็ดสามและสามสองสองสามนะครับสามตัวชุดเดียวคือสองสามเจ็ดเออมันเป็นเรื่องที่แปลกมาหัศจรรย์นะปกติแล้วฮานอยชอบออลาเราก็บ่อยนะถึงมาทั้งหนอยทั้งลาววันนี้ ชนกันที่3นะครับชนที่ตัวเน้นด้วยคือ3 7, เอาเจ็ดเปรียนนะลองเอาไปพิจรารณาเบื้องพี่นอกนะครับในส่วนของเหลวนันนี้นะครับตัวจอดไปตามนั้นนะครับส่วนตัวเน้นก็สีแดงๆนั่นแหละนะครับสีแดงๆนะชัดเจนต,ตั้งเด็กชุด4ตัวทั้ง3ตัวชุดเดียวนะครับถันไหม ใครไม่มีเวลานะครับก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวอีกแล้วก็ค่อยมาดูย้อนหลังนะครับก่อน2องทุ่มเพอสองทุ่มกว่าเนี่ยสองทุ่มยี่สยี่สามน่าจะออกก็จะทราบผลแล้วเดี๋ยวก็ไม่ทันนะครับมาพูดถึงรัฐบาลนะครับใครที่ติดตามน่าจะรู้ว่าให้ตัวเด่นตัวไหนไปเดี๋ยวจะมาขยายความเอาเทา้ทาท้าความนิดหนึ่งนะ ให้ตัวเด่นนะครับเลขวิ่งไป2ตัวมีตัวไหนบ้างใครทราบนะครับขอดูหน่อยไหนจนยนโฉมนะ f อตัวจริงเสียงจริงหน่อยนะครับอาจารย์ให้ตัววิ่งไปตัวไหน2ตัวนะครับให้ตัววิ่งตัวไหนเดี๋ยวจะมาขยายความให้นะสื่อปฏิรีลายได้พี่เกยวกันนี้พี่น้องเออเรียกว่า ได้ชอบตัวไหนได้ชอบตัวไหนนะจะได้บอกคุณรัชนกเออจะมีคนคุณรัชนกคนเดียวเลยพ่อที่รู้เ่ามีใครอีกอคุณปอลีนานะครับห้าเก้าคุณกฎชกรอืมนะมีใครอีกมั่งไหมนะครับที่นะค,คุณจิลานะครับมีคนอื่นอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้นจะได้รู้นะครับจะได้ขยายโอเคเนาะโอเคดี okay, ครับอ่ะทราบกันแล้วเนาะนะก็คือตัวนี้เนาะเท้าความนิดหนึ่งนะครับก็คือบนล่างนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ คือในสองตัวนี้แน่นอนนะครับห้าและเก้าห้าและเก้าจัดเด็เดๆใครจัดแล้วดอนะครับมักนคดมบอสองตัวนี้นะชอบไหมทุกคนสติตินะครับตัว,นะม,ตวมันก็เป็นเลขที่เป็นเลขที่ไหลทั้งสองตัวจากสถิธิแล้วเนาะและจากข้อมูลย้อนหลังก็มันก็เป็นเลข อในสองตัวนี้ด้วยนะครับก็สันดีนะซื้อตเตอรีแล้วเนาะอ่ะส่วนตัวเต็มนะครับนะจานเน้นไปตามเลขชุดสามตัวนี้เลยนะครับนะครับห้าจา์ให้น้ำหนักไปที่สองหางคือห้าสองและห้าสามนะครับห้าสองห้าสามแล้วมาผูกมัดกันกับเก้าห้านะครับก็ค,บคือตัวเน้น เพราะฉะนั้นตัวเน้นคือ 5, 3, 9, 5, 9, ห้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดนักไปที่เก้านะพี่น้องเออเพราะเก้ามืกี้มันเป็นบนมีส่วนมันจะมาล่างก็เลยเอามาเป็นเลขสามตัวนี้ถ้าซื้อสามตัวก็สามารถคือตัวเน้นก็สามารถซื้อบทซื้อล่างได้นะครับห้าน่าจะไหลามาน่าจะไหลงวดตั้งแต่ห้าหนึ่งแล้วก็มาห้าศูนย์แล้วมาห้าสี่ก็ถือว่า มันลดแต้มไหมพี่น้องเออมันลดแต้มเนาะจากห้าหนึ่งแล้วยังมาลดเป็นห้าศูนย์แล้วเมื่อกี้มาเพิ่มเป็นห้าสี่มาที่นี่มันก็ต้องลดอ่ะเป็นไปนได้ที่อาจารย์เลยมาตามสูตรของมันมันจะได้หนึ่งสองสามหลักหน่วยของห้านะคือห้าหนึ่งห้าสอง้าสามอาจารย์เลยตัดเป็นห่าสองกับห้าสามพอนะครับ แต่ลตเตอรี่จะสื่อจอ่ดรอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังประมาณนี้ส่วนที่ชอบนะก็คือนะในหลักเก้าทุกหางนะครับที่หนักก็คือตามลเลสามตัวเลยเนาะมันเป็นทะเบียนรถของตัวเองด้วยนะครับในส่วนของเด็กเก้ามักบอลล็อตชินอนชอบบอล ว่าไม่ซื้อนี่ก็ซื้อยยอย่างละสิบใบนะนะครับอย่างละสิบใบอันยังห้าห้าสองนี่ก็สิบใบห้าสามนี่ก็สิบใบอันเดียวนี่พี่น้องชุดละชุดห้าใบเนี่ยอันนี้ในในชุดส่วนแต่มันไม่ได้หลักร้อยเนาะอย่างละสิบบทละพี่น้องฮอสิบบทนะหลักเก้าก็เก้าห้าเก้าห้าก็สิบใบเถื่อน จุดละห้าเก้าหกก็ซื้อสิบใบลงทุนนะเก้าเจ็ดก็สิบใบพี่น้องเออส่วนเก้าเปีจะหนักหน่อยน่าจะสิบกัวใบสิบสี่ใบมันมีชุดสองใบด้วยเนาะหนักเก้าเปีที่สเสียบรถตัวนี้มันชอบอันทุกหัวอันนี้ เยอะหน่อยกลับด้วยเป็นเลขที่เบียดรถ789อันนี้ทะเบียนรถของตัวเองมันครบได้สมมันครบ3ตัวนะเนี่ยเล่นประมาณนี้แหละพี่น้องนะให้เห็นนะไม่มีกั๊กนะให้อะไรเล่นอันนั้นให้ดูนะครับก็อตอ้องว่าโอ้วต้องไปคิดเสียดายดอกขนาดผู้ให้ย,ยังเหล่นประมาณนี้มเมดดท่าไห้าใบทุกคน,นาจะรู้มันราคาเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร เราจะไปซื้อสักใบสองใบบาทสองบาทเนบ่ออยากให้เป็นข้อคิดเออนะรประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะรำ่รำรวยนะครับพยงยิงปงังๆกันทุกคนโชคดีสว,วัสดีครับ <S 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 <S